ชัดมาก ลองสังเกตดูเป็นเลขอะไร นี่เห็นไหม ชัดไหม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดนาโคกท่านผู้ชม ก็วันนี้เรามาขอโชคกับแม่ตะเคียนที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาขอโชคกันเนาะ รอบที่ผ่านมาต้องบอกท่านผู้ชมเนาะ ก็งวดที่ออก 951 อ่ะท่านผู้ชม ออก 951 อ่ะ รอบนั้นอ่ะเลขที่เนี่ยเข้า 3 ตัวเนาะ แต่มาแล้วเราก็ไม่ได้มาต่อท่านผู้ชม รอบนี้ก็เลยมาขอโชคให้อีกเนาะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าที่เนี่ยจะได้เลขอะไรท่านผู้ชม วันนี้เรามาขอโชคกับเรือแม่ตะเคียน วันนี้ไม่ได้มีจุดธูปเนาะ เนี่ยไปไหว้บอกกล่าวเท่านั้นท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภกันเนาะ วันนี้มาแค่บ่าวเอ็กซ์คนใหม่กับคนส่องเลขนะครับ สองช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชม รอบนี้จะเป็นเลขอะไร อย่าลืมติดตามรับชมคลิปของพวกเรานะ วันนี้เนี่ยต้องได้แน่ เพราะว่าที่ผ่านมาเลขเข้า 3 ตัวเนาะ รอบนี้
เข้าสองรอบ พี่มงมากับ
มากับอองก็เข้า
ก็เข้า แล้วมาด้วยกันสามคนก็เข้า
ใช่ ใช่ใช่ ก็คือมาสองรอบ เข้าสองรอบ แต่รอบนี้เป็นรอบที่ 3 คือมาแล้วก็ทิ้งช่วงไปแล้วก็มาอีก รอบนี้ลองดูท่านผู้ชม อาจจะเป็นโชคดีสำหรับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของพวกเราเนาะ ยังไงวันคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนส่องเลขกับบ่าวเอ็กซ์คนใหม่แล้วก็มาดูอองด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปไหว้แม่กันครับไป ก็เดี๋ยววันนี้ต้องบอกก่อนเนาะ มาขอโชคงวดวันที่ 16 นะครับ 16 ธันวานะครับ 16 ธันวา 2566 จะได้เป็นเลขอะไร อย่าลืมติดตามรับชม ฝากตีเลขให้พวกเราด้วยละกันท่านผู้ชม ถ้าเห็นเป็นเลขอะไรฝากด้วยละกัน ไปไหว้แม่กันครับ
เราจุดธูปเจ็ดดอก ท่องนะโมสามจบนะครับ
สาธุ สาธุ
นะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ วันนี้คนส่องเลขกับบ่าวเอ็กซ์คนใหม่นะครับ มาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนทองนะครับ เป็นเรือแม่ตะเคียนนะครับ ก็วันนี้เราสองคนเนี่ยจะมาสื่อสารกับแม่ด้วยเนาะ ก็อาจจะเป็นการสื่อเลขกันแหละท่านผู้ชมเนาะ ก็หวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบที่เอา 3 ตัวมาให้ท่านผู้ชมท่านทางบ้านเนาะ รอบที่ผ่านมาเลขเข้าท่านผู้ชม แต่เราไม่ได้มาอีกนะ ตั้งแต่งวดวันที่เป็น 9951 อ่ะท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ได้มาอีกนะครับ รอบนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับโชคเนาะ รอบนั้นเรามากลางคืนไหม
คือสองรอบเลยพี่มา
มากลางคืนเนาะ
กลางคืนรอบหนึ่งแล้วมากับพวกเราสามคนรอบ
ใช่ แล้วก็วันนี้มากลางวัน ลองดูกลางวันท่านผู้ชม
ช่วง
จะเห็นไหมนะ จะเห็นเลขที่ชัดเจนไหม ก็ขอให้โชค ขอโชคขอลาภเนาะแม่เนาะ จะได้มีคนมาไหว้บูชาเนาะ จะได้มีคนแวะมาขอโชคขอลาภนี่แม่เนาะ สาธุ สาธุ ปังๆนะแม่นะ
พี่ดูเลข
สาธุ อ่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปส่องเลขตามเรือนะครับ แล้วก็ตามกระจกอะไรต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ตอนที่บ่าวเอสเนี่ยเขาเปิดคลิปท่านผู้ชม ผมเห็นเลขชุดหนึ่งท่านผู้ชมเนาะ ค่อนข้างที่จะชัดตาผม เดี๋ยวเราไปส่องตรงนู้นท่านผู้ชมไปครับ
ตรงนี้เยอะเลย 228 นะ
<laughs> นี่เต็มกระจกหมดเลยตรงเนี้ย เฮ้ย งวดนี้เขาให้ 77 ด้วยนะ 77 ชัดมาก อ่ะ ทุกคนสังเกตตรงนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยครับ ตอนที่บ่าวเอสคนใหม่เนี่ย เขามายืนละเปิดคลิปท่านผู้ชมเนาะ แล้วผมสังเกตเห็นชุดนี้ท่านผู้ชมแบบว่า เฮ้ย เลขเด้งขึ้นมาเลยท่านผู้ชม ค่อนข้างจะชัด
บนเรือเหรอ
นี่อยู่ตรงนี้ นี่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  เห็นไหม ท่านผู้ชมลองสังเกตดูเป็นเลขอะไร นี่เห็นไหม ชัดไหม ดูดีๆ ทุกคนเห็นไหมเป็นเลขอะไร
เห็นแต่ไม่กว้าง
ชัดเจนนะ ผมว่าผมเห็นเลขที่ชัดเจนมากเลยทุกคนนะครับ 15 หรือ 75
โอ้โห ใครเขาอุตส่าห์หามาตีเลข 15 ไว้นะ ก็งงอยู่
นี่ไงทุกคน ตัวเนี้ยเป็นเลข 7 อันนี้เลข 1 175 175 หรือว่า 115 อันเนี้ยเหมือนเลข 7 เลข 5 เลข 1 175 เนาะ หรือเป็น 115 ก็ได้ทุกคน ดูดีๆ นะ ผมเกียร์ผมเนี่ย ผมมองชัดมากเลยทุกคนนะ เนี่ย เอ๊ะ เห็นไหม
เห็น
เห็นเป็นเลขอะไร
15
15 หรือ 75 แต่ดูในกล้องคล้ายๆ 7 นะ ตัวเนี้ยไม่ 7 ไม่ 7 ก็ 9 ตัวเนี้ย เนี่ย เห็นไหมทุกคน ตัวนี้ผมว่าเป็นเลข 9 ไม่ 9 ไม่ 9 ก็ 7 195 หรือ 175 เห็นยัง เห็นอะไรอะ เห็นเป็นเลขอะไร ส่องที่ไหนนะ ข้างบนเนาะ
สองเลขที่เห็นนั่นคือ 15 ที่มองว่าไม่ใช่อะ ที่ไม่ใช่ตัวที่เขาตีอะ
เนี่ย
เออ
ไม่ใช่ ไม่ได้ตีหรอกมั้ง มันเป็นรอยเฉย
แล้วมันเป็นทำไมมันถึง 15 เลย
เป็นรอยเฉย แต่ผมเห็นตรงนี้ทุกคนนะ 1 ตัวเนี้ยไปไม่ 9 ไม่ 9 ก็ 7 ไอ้ตัวนี้ตัว 5 เนาะ 175 หรือ 195 115 เอาทุกคนดู ดูเลย ตั้งให้ดูก่อนเนาะ เผื่อทุกคนจะได้สังเกตนะ เพราะว่าบางคนบอกว่า เอ้า ว่าตั้งไว้นานๆ หน่อยนะ คนจะได้ดูเนาะ อันนั้นผมตั้งให้ดูแล้วกันเนาะ ตั้งให้ดูนานๆ แล้ว ชัดอยู่นะ ชัดมากทุกคน เอา เดี๋ยวผมตั้งให้ดูก่อนนะครับ ประมาณ 1 นาที
มีแต่เลข 1 มีเลข 1 กับ 5 1 กับ 5 1 กับ 5 5 5 มีแต่เลข 5 กับเลข 1 นั่นเลย
อย่างนั้นเห็นเลยนะ ตั้งแบบนั้น
เห็นเลย
ทุกคนดูนะครับ ผมให้ส่องให้ทุกคนดูก่อนนะ เพราะว่าหลายๆ ท่านบอกว่ายังแบบว่าทำไมไม่เห็น ไม่ตั้งให้ดูนานๆ อะไรเงี้ยท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ตั้งให้ดูแล้วนะ แล้วผมชี้ให้ดูแล้วกันเนาะนะครับ เฮ้ย ดูๆ ไปก็เหมือน 9 นะทุกคนเนาะ อันนี้เลข 1 9 5 1 7 5 หรือ 115 ตัวอื่น 1 กับ 5 นะชัดสุดท่านผู้ชมนะ ไอตัว 7 เนี่ยมันเหมือนมันสามารถตีเป็นเลข 1 ได้ เลข 7 ได้ เลข 9 ได้ทุกคนนะ เพราะมีความชัดเจนประมาณนั้นนะครับ เออ เฮ้ย หรือว่าหลังหน้าเลข 7 หน้าเลข 9 เป็น 795 เลยทุกคน เฮ้ย ตัวนี้เหมือน 7 นะทุกคนเนาะ 795 หรือเปล่า เหมือน 795 เหมือนกันนะ เออ เออ ก็ชัดเจนสำหรับผมนะ ตอนนั้นเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่พี่เอสเขายืนรายงานตัวนะครับ ตอนจะเปิดคลิปเนาะ แล้วก็ผมก็เห็นเลขนี้ขึ้นมา ก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขนำโชคได้นะครับ ทุกคนเนาะ วันนี้มากลางวันนะท่านผู้ชม ไม่ค่อยหลอนนะ รอบนั้นมากลางคืนเนาะ เห็นไฟมันกระพริบอยู่ทางโบสถ์ฝั่งนู้นท่านผู้ชมเนาะ แวบไปแวบมาเนาะ หลายรอบอยู่เหมือนกัน อ่ะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็จะได้เลขประมาณนี้นะครับ ที่เราส่องให้ดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเลขนำโชคนะทุกคนเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันท่านผู้ชม ไปดูจุดที่เลขเข้าสามตัวท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไปครับ ท่านผู้ชม ตรงนี้นะที่เลขเข้าวันนั้นนะครับ เป็น 519 ป่ะ เราเห็นเป็น 519 ป่ะ ไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้แล้วท่านผู้ชมว่าอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย นี่นะครับ นี่ ต่อกันตรงนี้เนาะ วันนั้นที่ได้เลขเข้าเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้มานะครับ ก็ทิ้งช่วงไปสองงวดแล้วมั้งเนี่ย สองสามงวดแล้วเนาะทุกคน ก็ไม่ได้เข้ามาดูอีกนะครับ ก็วันนี้ก็มาเป็นโชคดีนะที่ได้แวะเข้ามานะครับ ก็หวังว่าจะได้รับโชคกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเราลองส่องที่จุดอื่นๆ ดูก่อนท่านผู้ชม ก็มากลางวันก็ไม่เหมือนกลางคืนเนาะ เงาแสงมันก็จะเยอะทุกคน อ่ะ ทุกคนนะครับ ก็รอบที่ผ่านมาเนาะ เลขในกระจกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเลขเยอะ แต่วันนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนมันมีเลขใหม่ที่มีคนเขียนไว้นะ ตั้งแต่เดินเข้ามาก็เห็นเลขนี้เด่นนะ มีคนเขียนไว้ 77 นะทุกคน ไม่แน่ไม่นอนท่านผู้ชม ตัวอื่นเนี่ยอาจจะมองข้ามได้ แต่ 77 ตัวนี้ อาจจะมองข้ามไม่ได้ อาจจะได้เห็น อาจจะเป็นโชค เป็นเลขนี้ก็ได้ท่านผู้ชมนะ 77 เนาะ โอเคไหมทุกคนเนาะ ตัวอื่นอาจจะมองข้ามได้นะ เพราะว่าตัวอื่นอ่ะเหมือนเป็นเลขเก่านะ แต่ 77 เนี่ยท่านผู้ชมเหมือนมีคนมาเขียนไว้ใหม่นะครับ 77 ตรงนี้เนาะ ค่อนข้างชัดเนาะ 77 นี่ ชัดเจนนะ เลขใหม่นะทุกคน พีเอสอยู่ฝั่งนู้น พีเอสเห็นเลยไหม ไม่เห็นเลย เหรอ ฝั่งนี้แดดมันแรงอะเนาะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปลองส่องจุดอื่นๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนเนาะ ก็อาจจะเป็น ลองสังเกต แป้งเราไม่ได้เอามามั้งเนี่ย ลองเอาแป้งทาดูไหม เนี่ยเลขนี้น่าจะเป็นเลข 77 อะตัวใหม่ ตัวอื่นเป็นเลขเก่าหมดแล้วอะ เออ นี่แสดงว่าเพิ่งมีคนได้โชคเหมือนกันนะเนี่ย นี่เพิ่งเอาชุดใหม่มาเนี่ยสามชุดท่านผู้ชม สามชุดตรงนี้นี่เนาะ ก็อาจจะเพิ่งได้เลขได้โชคจากที่นี่ไปหรือเปล่า อุ้ย หลังกระจกเป็นเลขอะเอส
ดูในเรือดีกว่า
นั่น 528 เห็นไหมทุกคน นี่ เอ้ย 527 กับ 58 มีคนเขียนไว้อีกแล้วทุกคน นี่ 527 กับ 85 อันนี้ก็เป็นเลขหลังกระจกนะทุกคนนะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเห็นแล้วกันเนาะว่าจะเอาหรือไม่เอาเนาะเลขนี้นะครับ
พี่พงษ์ วันนี้ไม้ตะเคียนไหมอะ ไม้มะขาม
อันเหรอ กระดูกปลาวาฬนะ อันนี้อาจจะขุดเจอเปล่า ขุดเจอในวังกุ้งนี่เปล่า
คืออะไร
กระดูกไง
กระดูกอะไรขนาดนี้
กระดูกวาฬ
โอ้
เพราะเคยเห็นอยู่ที่วัดโคกไง วัดโคกก็มีแบบเนี้ย อ๋อ ที่ศาลพันท้ายก็มี
เนอะ
เออ ศาลพันท้ายก็มียาวๆแบบนี้แหละ
กระดูกอะไรเนี่ย
ดูกปลาวาฬ มีเลขปะล่ะ
เดี๋ยวจะดูที่กระดูก
เหมือนไดโนเสาร์เลยเนาะ
ดูใหญ่มาก
กระดูกไดโนเสาร์ปะเนี่ย เนี่ย เอส รอบนั้นน่ะมันมีนี่ไง 115 ที่เราเห็นกันวันนั้นน่ะที่หวยมันออกอะ 15 ตรงเนี้ย แล้ววันเนี้ยท่านผู้ชมมันหลังกระจกมันมีเลขอยู่ด้วยนะ เมื่อกี้ที่ส่องให้ดูก็คือเป็น 527 กับ 85 เนาะ 527 กับ 85 อยู่ด้านหลังกระจกสีชมพูท่านผู้ชม นี่นี่นี่ เห็นไหม วันนั้นมันออกกระจกสีฟ้าด้านหน้าตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะ แต่วันเนี้ยมันมีเลขอยู่ฝั่งนู้นด้วยเห็นไหม 527 กับ 85 หรือว่า 327 ก็ได้นะ 327 หรือ 527 ข้างบนเนาะ โอเค ท่านผู้ชมเดินไปเดินมาก็เห็นเลขชุดนี้โผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเลขประมาณว่า 75 75 หรือ 15 มาตรงนี้คือเห็นแต่ 15 75 หรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชมเนาะ ก็เลขก็จะประมาณนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ ก็จะมี 75 15 นะครับ 75 15 แล้วก็ 225 เนาะ ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับ เลขนี้ก็จะเป็นเลขตัวข้างล่างนี้นะ นี่นะ นะครับ ไม่ 15 ก็ 75 นะทุกคนนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ต้องมาลุ้นกันเนาะว่ารอบต่อไปจะเป็นยังไงท่านผู้ชม แต่ก็พยายามหาเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก็รอบต่อไปก็อาจจะได้รับโชคก็เป็นได้ท่านผู้ชมนะผมก็พยายามพาทุกคนเนี่ยมาขอโชคในจุดต่างๆ อันนี้แม่เนี่ยเหมือนคือน่าจะเหมือนจมน้ำอยู่หรือเปล่าทุกคน แล้วเขาก็เอามาไว้ที่นี่ปะหรือไง มีเลขไหมทุกคนลองดูนะ เผื่อทุกคนจะเห็นเลขไง เฮ้ยตรงหน้าท่านผู้ชมเนาะเป็นเลข593ป่ะ วันนี้ ตรงตาเหมือนเลข59เปล่า ใช่ไหม ทุกคนลองสังเกตดูนะ ไม่แน่นะทุกคนนะครับ ที่นี่ก็ แม่อาจจะให้โชคก็ได้นะครับ รอบต่อไปนะเราก็พยายามส่องเลขให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้าทุกคนก็จะต้อง ลองสังเกตจากจุดอื่นๆด้วยท่านผู้ชมนะว่าทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรนะถ้าชัดเนี่ยค่อยเอาท่านผู้ชมถ้าไม่ชัดสำหรับตัวเราก็ไม่ต้องเอานะเลขท่านผู้ชมเพราะว่าไม่ต้องมาตามคนส่องเลขเยอะนะครับ เพราะว่า อาจจะเป็นเลข เยอะในการส่องเนาะเพราะว่าเราก็เห็นเลขอะไรเราก็อุ้ยเป็นเลขไปหมดอะทุกคน เราก็ไม่แน่ใจว่าเลขไหนจะมานะครับ แต่ก็พยายามส่องให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ว่าเลขจะเข้าจุดไหนเนาะแต่ชัดที่สุดก็คือ ตรงแต่ถ้าเป็นตรงองค์แม่เนี่ยท่านผู้ชมเป็น59นะ59อะไรข้างหลังไม่รู้เลขอะไรเลข3หรือเลขอะไร เนาะ593ป่ะ มีเลขขึ้นที่หน้าด้วยนะเลข5นะครับสีดำๆ โอเคนะท่านผู้ชมนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอานะจุดนี้ท่านผู้ชมนะ โอเคเนาะ ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดนาโคกเนาะเมื่อกี้ขอโชคกับแม่ตะเคียนเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนาะเลขที่ผมคิดว่ามันสะดุดตาผมที่สุดเนี่ยท่านผู้ชมเนาะจะมีเลขอยู่ตรงใต้ตรงด้านนี้ท่านผู้ชมเนาะจะเป็นเลขตอนแรกที่เห็นเลยก็คือเลข7 75หรือว่า1175ท่านผู้ชมจุดเนี้ยจุดเดียวเนี่ยก็คือมันเป็นเลขที่แบบกำกวมกันมากเลยท่านผู้ชมที่เห็นก็คือเป็น175 195นะครับแล้วก็เป็น115ชุดนี้จะเป็นเลข3ชุดเลยเนาะเพราะว่าเลขมันกำกวมอยู่ประมาณนั้นท่านผู้ชมเนาะก็จะมีเลขอยู่ตรงนี้1ชุดเนาะด้านตรงนู้นท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลขกระจกเนาะเลขกระจกจะเป็น 27 หรือแล้วก็ 85 แต่อันนี้ขึ้นอยู่ท่านผู้ชมเนาะตัดสินใจแล้วกันว่าควรจะเอาไปเล่นหรือเปล่า เพราะว่าตรงเนี้ยตรงกระจกเนี่ยเลขก็เข้าอยู่ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาที่ได้ก็คือเลขตรงนั้นที่เราเห็นกัน 115 เลขเข้า 15 เนาะส่วนด้านตรงนู้นจะเป็นเลข 519 เลขออก 951 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจำไม่ได้นะหรือ 915 นี่แหละท่านผู้ชมนะครับ ก็หวังว่าวันนี้นะจะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคเนาะโอ้ยท่านผู้ชมอย่าลืมอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นเลข 15 หรือ